ไม่ว่าอะไร
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Conwip channel นะจ๊ะ อยู่กับใจ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง <laughs> ต้องบอกอาโรดด้วยเหรอวะ
เอออาโร
<laughs> เออ
เอ้ยกูเจอแอดซี
มังก้าวะเจ
กูเจออันเลนทำไมดีวะเพื่อน
เจ มาหลอดเลยเจ เจมึงต้องมาหลอดแล้ว กูจะเล่นปิกาจู กูจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์
กูก็โดนมันดูดเลือดเลย
อ่า งั้นแล้วแต่มึงเลย แล้วแต่มึงจะสรรหาเลย
ไม่
ไอ้เหี้ย
กูจะเตะไอ้คอหักเลย
มีคนป่าแล้วนะ
กูไม่ป่า
อ๋อมีล้างเหรอ มีล้างเหรอ
ใครไม่ช่วยกูช่วยตัวเองได้โง่
เจ็ดใจสัส เจ็ดใจ กูอยากได้น้องหลิมปิงอ่ะ
ซื้อดิ
ซื้อให้หน่อยเพื่อน
บอกกูทำไม ไม่ซื้อ
เป็นสปอนเซอร์ให้กูหน่อย
ไม่เป็นจิกแน่กูก็เป็นให้แล้วไง
<laughs> เออ คลิปแรกกูยังไม่ได้เอาลงสนามเลยนี่หว่า
จะเอาอะไรกับกูนักหนาฮะบอกมาสิ
<laughs>
กูปิดไมค์คนอื่นหมดเลยนะ
เออ กูเปิดมาเฉพาะทีมแล้ว
ปิดแม่งให้หมด ไม่ฟัง
ใจเย็นปิกาจู
เล่น เตะหน้าหงายเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย มังกาฆ่าปิกาจูกู
มันไล่ฟันกูใหญ่เลย ตี
<laughs> อย่าฟันไม่เข้าด้วย
โอ๊ย
มังกากำลังลงไป
โอ๊ย
ไอ้จี้ถอย ไอ้จี้ถอย
กูถอยแล้ว
เอาเห็ดกูไปแดกนะไอ้เด็กเหี้ย
เอ้า ดูดเลือด
เหี้ยเอ้ย
ดูดเลือด
ถอยมานี่ปิกาจู
แอมรอ
ปิกาจู
ไอ้ที่แม่งเดินหนีกู
ไม่นะปิกาจู
เออ ดูดเลือด แอมลองมีจูออกมา ดูดเลือด
กลับมา กลับมาปิกาจูน้อยของคลา <laughs> จี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกิวเดอร์
ทีนี้ ปั๊บเพื่อน
ไอ้เจสัตว์เหี้ยไปแย่งเพื่อนฟาร์ม
กูไม่ได้แย่งกูนึกว่ามันจะมาเอา กูเลยเอาแม่งเลย
คีล่าเหรอคีล่าเป็นผัวเมียกับมากังก้านะไม่ใจไป
ไม่
ถอยมาปิกาจู
ไม่
สวย
กูเตะหัวแตกหมด
เอาต่อเอาต่อเอาต่อ
โอ๊ย
กูเอง ย่า มานี่ปิกาจู อย่าทำเกินคำสั่ง
ข้างบนฮัลโหลข้างบนฮัลโหล
<laughs> อาโลน เออไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลยสัตว์ สัตว์เอ้ยวิ่งหนีกูไปนู่นแล้ว
เพื่อนกูไปโน่นแล้ว ไม่นะเล็ก
ไม่นะ ได้หนึ่งได้สอง
มาดิ
อันติของกูทำประโยชน์แล้ว
โอ้
ไอ้ใจ ถอยมา กูจะส่งปิกาจูไปจัดการเอง อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย หนีกูไปหมดเลย
เตะวงแตกหมดแล้ว
มันกลัวกูมันกลัวปิกาจูกูคู่หูโปเกมอนเทรนเนอร์
เฮียออมทักมันเนี่ย
ทักมาอีกแล้วเออ
เออไม่ตอบหรอกนะฮะ
<laughs>
ยี่ จะเตะหน้าให้ นี่
เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกเจอคีล่า ไอ้เหี้ยเอ้ย อย่ามาอยู่ใกล้กูไอ้เจ้
ไม่เฮ้ย ไม่นะ
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย นี่นี่
เฮ้ย
มานี่โปเกมอน
ทีมเรามีหกตัวรู้ป่ะ
<laughs> ทีมเรามีหกตัว ตัวที่หกรู้สึกว่ามันจะกล้าหาญมากเลยนะ
เฮ้ย รู้สึกว่ามีคนหนีไปกูอยู่ข้างบนนะ โอ้โห โอ้โห
อุ้ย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 โปเกมอนเทรนเนอร์กูไอ้จีถอยมา
ช่วยกูดิ
ลาก่อย
เออ
<laughs> อย่าเข้ามานะ <laughs> มีปิกาจูกูนะ อย่าได้เข้ามาเชียว
ไอ้เหี้ยฟินิกซ์มึงถอยสิไอ้เวน
ฟินิก ตัวยิงขี้ระเบิดแล้วมั้ง
มึงตายแน่
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เป็นโควิดตาย คลินิกกูเป็นโควิดตาย นี่
นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนกีฬา โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
นี่ทำไมมันเละเทะอย่างนี้
เกือบตายนะ
วิ่งสิว่า
วิ่งอยู่ เจกูวันตีนะ กูจะขังมัน
ไม่ กูมาแล้วแฮม
เออสวย
ดันดันดัน
ดัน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 บ้านมัน ปิกาจูจะสั่งให้นายตีป้อมมันตีใน
กู
เจคีล่า
เก้าวิอันตีมาก
ลาวิว ตีไง
ไม่
คีล่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คีล่า ได้หมดโว้ย
มันยอดมาก
ปิกาจูกูนี่สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวกูตีบวกให้อีกปิกาจู
มา
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนล็อก
ไม่นะ
แม่มึงตายฮะหืมหืมหืม
ไม่
หืมหืมหืมโดนจับขังเนี่ยมึง โดนจับขังเหมือน หมัน
กูอยากฟาร์มหนึ่งเลย
<laughs> กูก็อยากฟาร์มเพื่อน
เนี่ยอยากฟาร์มก็ต้องได้ฟาร์มก่อน
อีอีอันเลนวิ่งหางจุกตูดเลย เฮ้เฮ้ คีล่ามันจะเข้ามา คีล่ามันจะเข้ามา
กูอยากฟาร์ม กูเอาแต่ใจ
นี่เนี่ย อันนี้
ไม่กูอยากฟาร์ม
นี่เน่ ปิกาจูน้อยวิ่งมานี่
ยังกูมาได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนทุกเม็ดทุกดอกเลยสัตว์เอ้ย เออ
ทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู ไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย กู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 ยังไม่ตายนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง มานี่ปิกาจู
กูเจ็บตัวหลังให้
ปิกาจู ปิกาจูกูนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
แอมกูแรงมาก
เฮ้ไอ้จีป้อม
กูอยู่
ไอ้จีป้อม
ไม่เงี้ยกูเตะป้อมทีเดียวครึ่งหลอด
ฉันขอเลือกนายปิกาจู สวยกูได้ป่าแล้วไอ้เหี้ยกูโซโล่ป่าเจ้ ไม่ต้องไปไหน
เหี้ยอะไรเพื่อนกู
ไม่นะไม่นะไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ได้สักตัวเลยเลย ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาปิกาจูของข้า กูชอบปิกาจู
มันง่ายมากเลย
ปิกาจู ปิกาจูนายตรงตีบ้านมันให้แตกซะ
กูไปเอาฟ้า
ลุย สุดยอด ไอ้เจไอ้เจไปไหนเพื่อนว้า
ไม่ กูอยากฟาร์มกูต้องได้ฟาร์ม
<laughs> อย่าร้องยักหมา ปิกาจูไปช่วย ไปช่วยไปช่วยช่วยปลาหมึกตีมังกร ได้ขอเลือกนายเออ ปิกาจูวัวเด้งไง
มึงเห็น
แอบแอบ
มึงเห็นไอ้นี่ยัง มึงเห็นโหมดใหม่ยัง
ยังยังมันไม่เห็นนะ
ที่เรากลายร่างเป็นของได้
เฮ้ย สุดยอดไปเลย จี้สิ อืม เออว้าปิกาจูว้า
เตะคอขาดหมดอะ
ไอ้เหี้ยมึง มึงไม่ใช่อเมลี่เว้ยมึงคือซันจิเว้ย
อืม
<laughs> มึงคือซันจิในร่างผู้หญิงเว้ย
อย่าเข้ามาเออ มึงออกมาดิมึงออกมาดิ
ซันจิ
มึงออกมา
ซันจิ เกมเหี้ยอะไรกันนี่มีทั้งโปเกมอนมีทั้งวันพีซ
ออกมา
งงไปหมดแล้ว ซันจิเตะมัน ซันจิ
มึงมามึงออกมา <laughs>
ซันจิ
มึงออกมา
<laughs> ไอ้กุ๊กเคียวมูน
กูเจ้าขาคู่นี่แหละปักไข่มึง
ไอ้กุ๊กเคียวม้วนเอ้ยเคียวม้วน
กีฬาไหมมึงเห็นกีฬาไหม
เออ
มึงอยู่ไหน
กูเอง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 
มันหนีกู มันหนีกู แฮมสตันดิ
โดน
เอายิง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 
ไปกระทืบมัน กระทืบมัน นี่นี่นี่สัตว์โดนลุมโทม
ไม่ได้โหดอะไรนะ
อย่านะพวกกูเยอะนะเออ เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม
ปิกาจูไอ้เจไอ้เจไอ้เจ ใครทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู
เหี้ย
อย่าอยู่เลยพวกเหี้ย จ้า ปิกาจู มึงต้องเจอปิกาจูกูนี่ ไฟฟ้าแตกโง่ กระทืบพวกมันให้หมด
อื้อหือ
ลุยเลย ตีบ้านมันตีบ้านมันเออ เราแบบดิจิตอล ไอ้เหี้ย ปลาหมึกไอ้จี้ตะลุง ตะลุง ตะลุง ไอ้จี้ ไม่นะ
ผมไปแล้ว ผมไม่ตายมาแล้วครับ ผมไม่ตายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ถึงเออ ปิกาจูกู นั่นคือความหวังสุดท้าย สวยเจ วิไอ้เหี้ยกิวกิวเดอร์แรงมาก กิวเดอร์แรงมากเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าล่ามาหากูดิ
ไม่เหยียเตะมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยกูกลับบ้านเร็วเจอกันไว้ชาต้องการ เจ็บแม่เรือกู ปลาหมึกวิ่งมา ปลาหมึก อือ เจ็บแม่เกือบตายโดนปลาหมึกเอ้ยโดนกิลเดอร์ยิง มันจะแรงเกินไปเร็วกิลเดอร์
กีฬามึงซ่านักหลา ปันจิคู่นี้มาแล้ว
ไม่ค่อยโกรธเกลียดเท่าไหร่เลยนะ ปิกาจูเก็บมันให้หมด ปิกาจูเล่นมันด้วยอือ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  ไข่ ไข่ปิกาจูเราไปเก็บไข่กันเถอะ เรียบร้อยได้ไข่เร็วไง กูได้ไข่เร็วไง
มึงเห็นเพื่อนไหมทำอะไรกันอยู่
แป๊บนึงเห็นไหมเหี้ยสองคนก็เอาได้เรียกกูทำไม ไฟเมมึง อันเล่นอันเล่นอยู่ในพุ่มนี้ มันอยู่ในพุ่มนี้
ทางหัวมัน
อ้าวมันอยู่นู่นแล้ว
เออ กูโดนทุกอย่างเลย
เฮ้ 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 เฮ้
เฮียเคียบแป๊บ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ เออไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยิงที่หายครึ่งหลอดแม่มึง แม่มึงกิลเดอร์เจ้ากูกิลเดอร์เจ้ากู
ปลาหมึกทิ้งไม่ได้อยู่กับกู ล่อมาล่อมาล่อมา
ปิกาจู สวย สวย ตีไอ้ได้ด้วย เจ้กูได้เร็ว กูได้คีล่าแล้วเพื่อน
หมด
กูได้จับบูคิวเลย จีสิ
จบ จบเกม จบเกมกูจะเป็นผู้จบเกมพวกมึงตีป้อมบนไป
<laughs> ไอ้เหี้ยเร็วตีบ้านมัน
พีท
ตีบ้านมัน ตีบ้านมันอือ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  เย
โอ้พระเจ้าจอร์จ มั้นยอดมาก
โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราสองคนด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนจ้ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า ฮัลโหล